ได้เวลามาตรวจแล้วครับ จะมายามละ เดี๋ยวเช้าเย็นเย็น เย็นมากเลย เย็น ได้ปลาช่อนมา เดี๋ยว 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 อุ้ย เดี๋ยวปลาบู่ ปลาบู่ แล้วก็กุ้งนะครับ ปลาบู่ตัวหนึ่ง สอง กุ้ง แล้วก็ซิว กุ้งกับซิว แล้วก็มีหอย ได้พอดีครับ ถือว่ายังบ่ปังเด้นี่ ถือว่ายังบ่ปังปานใด ปลาบู่ตัวหนึ่ง นี่ ปลาบู่ เดี๋ยวจะกลับบ้านเบิดนี่ล่ะ ปลาบู่ก็มีอยู่ในบ่อนี่ เพราะว่าปล่อยไว้ เอาไว้สำหรับยามมันจำเป็นน่ะ ก็จึงเอามากิน ถ้าบ่จำเป็นก็บ่มากิน ก็มื้อนี้ต้อง อาจจะปล่อยปลาบู่ลงไปนะ มันไปกินกุ้งนำ ปลาบู่เข้ามาย้อนหยัง มันกินกุ้งนี่ แล้วตัวกินกุ้ง มันจะซุ่มเงียบๆ อยู่แบบเงียบๆ ของมัน มันจะมันฟับเทื่อเดียว เป็นจั่งซั้น ขอบคุณที่รับชม เดี๋ยวออกเมือนะครับ กูเก็บละ เอาไปใส่ ใส่หม่องใดอีกเนาะ มีสาหลายสาอยู่ แต่ว่าที่สาธารณะควรใส่บ่ อันนี้บ่ฮู้คือกัน บางทีเขาก็มาใส่ ผู้อื่นมาใส่ก็มีนะครับ มันหลาย หลายคน บางคนก็ เขาอาจจะเอาของเขาไปก็ได้ อาจจะหาย เดี๋ยวจะพาไปปั๊มหม่องอื่น